ตั้งข้อสังเกตไหมครับ เมื่อจะเปิดปฏิบัติการ Cleaning เมียวดี ล้างบางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่มีภาพของหม่อมชิตู ไม่มีภาพของกองกำลังติดอาวุธของกะเหรี่ยงเข้ามาร่วมปฏิบัติการด้วยเลย ภาพที่ปรากฏเป็นปฏิบัติการของ3ฝ่าย เมียนมา ไทยแล้วก็จีน
จีน
จีนกรุงปักกิ่งเขาก็ส่งหลิวจงอี้ส่งตัวแทนเข้ามาเดินไปเดินมาแถวแถวเมียนมาแถวแถวประเทศไทยเข้ามาร่วมสอดประสาน3ฝ่าย ล้างบางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จับส่งตัวกลับประเทศหมดอะไรประมาณนั้นนะครับไม่มีภาพของหม่อมชิตตูไม่มีภาพของ กะเหรี่ยงไม่มีภาพของ BGF เข้ามาเกี่ยวข้องเลยตั้งข้อสังเกตไหมครับเริ่มกันตั้งแต่วันที่14 วันที่14
อืม
กุมภาพันธ์นะเริ่มกันตั้งแต่วันที่14
ค่ะ
กุมภาพันธ์หลิวจงอี้บินไปที่เนปิดอร์ก่อนก็ไปนั่งคุยกับ
ค่ะ ตุนหน่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของเมียนมาค่ะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละ
โอเคไปพูดในเชิงหลักการไปเนปิดอร์ไปพูดในเชิงหลักการ
ใช่ค่ะ อืม
กับ
ตุนหน่อง
ตุนตุนหน่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ ใช่ระดับรัฐมนตรีว่าการ
ในภาพใหญ่ก่อน
อืม
ขยับมาอีกทีวันที่16 วันที่16หลิวจงอี้บินกลับมาที่ประเทศไทยแล้วไปที่แม่สอดแล้วข้ามไปที่เมียวดี
ค่ะ อืม
ข้ามไปที่เมียวดีก็ไปนั่งคุยอีกรอบกับ ตุนตุนหน่อง ทุนทุนหน่อง
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่คราวนี้มีผบ.ตร.ของเมียนมาร่วมสนทนาด้วย
อยู่ด้วย ค่ะ
ที่เนปิดอร์14คุยในเชิงหลักการ16ที่เมียวดีเป็นการลงไปคุยกันที่หน้างาน จุดเกิดเหตุ จุดที่เป็นปัญหาคือเมียวดีแปลว่าอะไร โดยที่ไม่มีคนปกครองพื้นที่เมียวดีเข้ามาร่วมในการพูดคุย17มีการประชุม3ฝ่าย
อืม
หลิวจงอี้ฝ่ายไทยนำโดยบิ๊กหมี
ค่ะ
เลขาคุณภูมิธรรมเวชยชัย
อืม
ทางฝั่งของเมียนมาเขาส่งระดับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทย
มหาดไทยใช่ค่ะ
มาเป็นตัวแทน
อืม
ในการประชุม3ฝ่าย
ค่ะอ่องจอจออืม
เข้า ประชุม3ฝ่ายกันที่เมียวดี
ใช่ค่ะ
ไม่มีหม่องชิตู
ไม่มีเลย
ไม่มี BGF ไม่มี KNU ไม่มีกะเหรี่ยงติดอาวุธเข้ามาเป็นตัวแทนร่วมเลยแปลว่าอะไร
ค่ะ
เมียวดีเป็นของเมียนมาก็จริงแต่ปกครองโดยกะเหรี่ยงปรากฏว่า
อืม
จะคลีนนิ่งเมียวดีไม่มีตัวแทนกะเหรี่ยงเข้ามาร่วมเรียงร้อยในปฏิบัติการแปลว่าอะไร
อืม
น่าสนใจ
ค่ะ
น่าสนใจแม้กระทั่งวันที่ 20 กุมภาพันธ์วันที่
อืมก็ไม่มี
20 กุมภาพันธ์ตัวแทน3ฝ่ายเมียนมาไทยจีน ไปดูการส่งตัว200 คนจีนกลับประเทศที่สนามบินแม่สอด
ล็อตแรก
ก็ปรากฏว่า ไม่มีตัวแทนจากหม่องชิตูไม่มีตัวแทนจากกะเหรี่ยงไม่มีตัวแทนจากกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ปกครองเมียวดีเข้ามาร่วมเรียงร้อย
ไม่มีหม่องชิตู BGF ก็ไม่มี
ในกระบวนการตรงนี้เลยแปลว่าอะไรแล้วจะต่อสายไปที่
คุณฉัตรชัยบางชวดค่ะเลขาธิการสมช.นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยชัยฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับสวัสดี
ค่ะ
โอเค
ครับ
คุณชัยชัยผมขอ hit the point เลยผมตั้งข้อสังเกตนะปฏิบัติการ ล้างบางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งของเมียวดีตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่อวานถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการจบในเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับปรากฏว่าเป็นการประสาน3ฝ่ายเมียนมา
ครับ ครับ
จีนแล้วก็ไทยโดยที่ไม่มี ทางกะเหรี่ยงซึ่งเป็นคนปกครองพื้นที่เมียวดีเข้ามาสอดประสานด้วยเลยไอ้ภาพตรงนี้มันบอกเล่าอะไรและมันจะชี้ทิศทางสถานการณ์ตรงนั้น
ครับ
ในช็อตต่อไปอย่างไรครับคุณชัดชัยครับ
ครับผมขออนุญาตอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันทั้ง3ประเทศนะครับระหว่างไทยเมียนมาแล้วก็ทางจีนฝ่ายจีนนะครับที่คนจีนมีเป็นผู้เสียหายอยู่จำนวนหนึ่งด้วยนะครับที่ต้องดำเนินการอันนี้ในส่วนของกองกำลังต่างๆเนี่ยจากการที่เราได้ดูจากสื่อมวลชนจากการที่กองกำลังนั้นได้มีท่าทีที่แถลงการออกมาไม่ว่าเป็นท่านหม่องชินตู่หรือกองกำลังที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ
เขาก็มีถ้าว่าโดยข้อเท็จจริงนะครับก็มีการดำเนินการ กวาดล้าง ไปค้นตามอาคารตามตึกต่างๆแล้วก็นำคนที่ได้รับผลกระทบนะฮะชาวต่างชาติที่รับผลกระทบเนี่ยออกมานะครับก็ถือว่าเขาก็
ครับ ครับ
ร่วมมือในส่วนนั้นส่วนหนึ่งนะครับเท่าที่ปรากฏในการปฏิบัติที่ช่วงที่ผ่านมานะครับแต่การดำเนินการตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศ
อืม ครับ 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 อืม
ที่เป็นตามระบบอยู่แล้วคือมีทั้งเมียนมาทั้งจีนทั้งไทยที่มีการส่งกลับผู้คน
อืม อืม ครับ
ก็ผมคิดว่าทั้งสองส่วนเนี่ยมันเดินคู่ขนานกันไปครับเดินคู่ขนานกันไปครับ
ครับ ครับครับกองกำลังกะเหรี่ยงกลุ่มของหม่องชิโตที่ไปกวาดต้อนชาวต่างชาติตามเมืองสแกมเมอร์ต่างๆให้มารวมกันที่เมียวดีเพื่อส่งกลับนะครับ
ครับ ครับ
เข้าใจว่าเป็นเพราะถูกกดดันถ้าไม่ให้ความร่วมมืออะไรบ้างเลยไม่แสดงอะไรบ้างเลยเนี่ย
ครับ
กะเหรี่ยงก็คงจะอยู่ยากเพราะจีนลงมาเล่นด้วยแล้ว
ครับฮะ
มองอย่างนั้นได้ไหมครับ
คือผมมองในเชิงบริหารนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้ว BGF ก็เป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนที่รัฐบาลเมียนมามอบหมายให้ดูแลพื้นที่ใช่ไหมครับงั้นก็คิดว่าเขาน่าจะมีการประสานทำงานร่วมกันระดับหนึ่งอยู่นะครับในการปฏิบัติในเรื่องดังกล่าวนะครับ
อืม ครับ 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 ครับครับแต่มัน
ครับ ก็ส่วนเรื่องของการดิวในระหว่างระดับประเทศเนี่ยก็มีรัฐบาลเมียนมาในนามของท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอย่างที่ท่านมาดำเนินการนะฮะมาร่วมดำเนินการด้วย
ครับ ครับ ครับ
มันน่าจะทางเป็นระดับเรียกระดับชาติระดับท้องถิ่นก็ทำงานร่วมกันนะฮะอันนี้ภาพที่ปรากฏนะครับแต่ในรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมจากนั้นไหมนะฮะครับ
ครับ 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 ครับครับ ที่ฟุ้งซ่านก็เพราะคุณชัดชัยที่ฟุ้งซ่านก็เพราะว่า
ครับ
แม้กระทั่งการประชุม3ฝ่ายเพื่อประสานการปฏิบัติการ เราก็ยังไม่เห็นภาพของหม่องชิตูเข้ามาสอดประสานด้วยทั้งที่เขาเนี่ยคุมกำลัง
ครับ
ปกครองเขตเมียวดีอยู่จึงแปลกใจจึงแปลกใจว่าเที่ยวนี้
ครับ
หม่องชิตูเนี่ยถูกกันออกจาก ถูกกันออกจากวงที่เป็นทางการโดยสิ้นเชิงเลย
ครับฮะ
มันเกิดอะไรขึ้น
หรือเปล่าคะมีคนมองในภาพแบบนี้ค่ะมันสะท้อนอะไรยังไงคะ
ถ้ามองในทัศนะผมนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องภายในของทางเมียนมาเขานะฮะที่จะ
ค่ะ อืม
บริหารระหว่างกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกับทางรัฐบาล กลางของเมียนมานะครับก็เป็นการบริหารภายในของเขาแต่เอาเป็นว่าการร่วมมือตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะช่วยผู้คนที่ถูกตกเป็นเหยื่อนะหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยให้เดินทางกลับประเทศต้นทางได้นะฮะครับ
ครับ อืม ครับ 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 ครับครับ มันจะเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าเมียนมาเนปิดอว์เขากำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามา
ครับ
บริหารเข้ามาปกครองเมียวดีแทนกะเหรี่ยง
หรือเปล่าคะ
สามารถที่จะอ่านได้ดังนั้นไหมครับ
อืม
คืออันนี้ก็เป็นอย่างที่เรียนนะครับเราก็ถือว่าเราก็ไม่ก้าวก่ายเป็นเรื่องภายในทางเมียนมานะครับก็ถือว่าเป็นการบริหารภายในของเมียนมาเองนะครับที่เราจะมีการจัดการแต่เพียงว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมุ่งในการที่จะช่วยเหลือผู้คนและก็กวาดล้างกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นหลักนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องภายในของทางเมียนมานะครับครับ
อืม อืมอืม ครับ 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 ครับครับเข้าใจครับมันเป็นเรื่องภายในของเมียนมา
ครับฮะ
เป็นการเคลียร์กันระหว่างเมียนมากับกะเหรี่ยงนะครับแต่เวลาเขาเคลียร์กันทีไรเนี่ยมันจะมีเสียงเอิกกระทึกคึกโครมดังข้ามรั้วมาถึงประเทศไทยทุกที
ครับครับ ครับ
คาดว่าหน้าแล้งปีนี้อีกสักเดือนสองเดือนนะ จะมีการรบใหญ่แถวๆตั้งแต่เมาะละแหม่งไล่เรื่อยไปจนกระทั่งถึงมิวดีอีกครั้งหนึ่งไหมครับจากการวิเคราะห์
เมียวดี
ก็ต้องดูเงื่อนไขครับผมคิดว่าต้องดูเงื่อนไข ความขัดแย้งหรือข้อที่ไม่ลงตัวซึ่งเป็นระหว่างกลุ่มต่างๆนะฮะอันนี้ก็ต้องไปประเมินกันอีกทีหนึ่งครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรไหมที่เป็นเหตุชนวนให้เกิดการสู้รบกันนะครับในช่วงฤดูแล้งครับ
อืม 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 อืมอืม อืมครับครับ
เพราะปัจจุบันสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับมีการกำหนดแบ่งพื้นที่กันแยกส่วนกันนะครับอันนี้ต้องดูเงื่อนไขแล้วว่าจะนำไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรนะฮะครับ
ครับ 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 ครับครับด้วยความเคารพครับถ้าผมเป็น
ครับ
เมียนมานะถ้าผมเป็นเมียนมานะผมจะฉวยจังหวะเนี่ยนาทีทองเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
ในการที่จะ
ยึดคืน
ยึดคืนเมียวดีจากกองกำลังกะเหรี่ยง <laughs> ถ้าผมเป็น
ครับ
เมียนมานะ <laughs> คุณจะชัย
ครับ
ถ้าเขายึดคืนจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะกระทบกับนโยบายรัฐกันชนของประเทศไทยไหมครับ
คืออันนั้นอย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเขา อันนั้นเป็นเรื่องภายในเหมือนกันนะผมยึดหลักการอย่างนั้นนะครับเป็นเรื่องภายในของเขาแต่ถ้ากระทบของเราเนี่ยถ้ามีการสู้รบนะครับแน่นอนมันจะต้องมีคนหนีภัยสงครามต่างๆมาเนี่ย่
อืม ใช
เราก็มีมาตรการในการดูแลอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นผลกระทบต่อไทยระดับหนึ่งนะที่โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวรองรับคนเหล่านั้นที่อพยพเนี่ยตามหลักมนุษยธรรมอันนี้ก็เตรียมการมาแล้วครับถ้ามันมี
ครับ ครับ ครับ
การสู้รบกันนะครับ
ครับครับ
ครับ
มาตรการ3ตัดไฟเน็ตน้ำมันเราจะลากต่อไปอีกนานแค่ไหนครับจากการประเมินสถานการณ์
ครับก็เรียนอย่างนี้ครับผมเองก็เพิ่งประชุมกับหน่วยงานที่เข้าไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีการประเมินกันโดยสรุปอย่างนี้ครับว่าการทำเรื่องงานทั้ง3อย่างเนี่ยทำผลปรากฏอย่างชัดเจนก็ทำให้ศักยภาพของกลุ่มแก๊งอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ยลดศักยภาพลงในการปฏิบัตินะครับ
ครับ
โดยตัวชี้วัดก็มีหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นผลที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเรื่องของคดีเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในไทยเนี่ย
ครับ
ในภาพรวมนะฮะถือว่ามีแนวโน้มที่ลดลงส
ครั่บ
วนหนึ่งนะฮะอาจจะไม่มากเท่าไหร่เพราะมันจะมีมาจากด้านกัมพูชาด้านอื่นด้วยนะครับอันที่
อืม
ครับ
สองเนี่ยคนต่างด้าวที่เข้าพื้นที่เนี่ยเพื่อเดิมมีเข้าออกจำนวนมากเนี่ยก็ลดลงไปครับอันนี้ประการที่สองนะฮะ
ครับ
อันที่สามเนี่ยผลดังกล่าวเนี่ยทำให้กองกำลัง BGF กับชนกลุ่มน้อยเนี่ยก็ตระหนักในเรื่องดังกล่าวแล้วก็มีการกวาดล้างกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับมีแสดงท่าทีอย่างชัดเจนออกมาแล้วก็มีคนอพยพออกมานะครับแล้วก็ถัดมาผลก็คือว่ามีคนอพยพออกมาจำนวนมากอย่างล่าสุดนี้ก็มีทางจีนก็จะมีการเดินทางกลับแจ้งมาเนี่ยประมาณ600กว่าคนที่เริ่มไปเมื่อวานประมาณ200คนไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากการดำเนินการดังกล่าวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยประชาชนชาวเมียนมาเองครับที่ก็แสดงถึงความเดือดร้อนอันนี้เป็นผลทางอ้อมก็น่าจะมีส่วนที่จะไปกดดันผู้นำทางเมียนมาด้วยนะดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าโดยรวมเนี่ย
อืม ครับ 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 ครับ
ศักยภาพลดลงไปก็ทำให้เกิดการผู้คนเดินทางกลับ การกิจกรรมต่างๆก็ลดทอนลงไปนะครับแต่อย่างนี้ครับเรียนทางดนัยคุณวรัตน์ครับว่า
ครับ ครับ
เราก็มีการประเมินต่ออีกครับว่า
อืม
คนที่ออกมาแล้วเนี่ย เป็นจำนวนหนึ่งที่ออกมาแต่คนที่เป็นแกนนำต่างๆที่ในอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์เนี่ยยังอยู่หรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตามตรวจสอบกันต่อไปนะครับเพราะไม่งั้นแล้วอาจจะออกมาจากคนบางส่วนแล้วคนแกนนำยังอยู่อาจจะริเริ่มขึ้นใหม่ได้ในอนาคตอันนี้ก็ต้องตรวจสอบติดตามไปนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
อันที่สองเนี่ยเราเห็นว่าอาจจะมีสินค้าอื่นๆอีกที่จำเป็นต้องมีแนวทางเพิ่มเติมก็มีการประเมินกันเมื่อวานนี้
ครับ
อย่างเช่น เรื่องของโซลาร์เซลล์เครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยนะฮะก
ครับ
็รวมทั้งอุปกรณ์มือถือการควบคุมเรื่องสตาร์ลิงก์ที่จะเข้าไปในเมียนมาเนี่ยก็น่าจะมีมาตรการที่ประเมินและต้องมีการกำหนดแนวทางกันต่อไปนะครับว่าจะต้องมีการควบคุมรวมถึงเรื่องของสินค้าผ่านแดนด้วยครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
สินค้าผ่านแดนที่มาจากประเทศอื่นที่ผ่านประเทศไทยมาส่งไปยังเมียนมาเนี่ย
ครับ
เราก็จะน่าจะมีมาตรการในการเข้มข้นมากขึ้นในการควบคุม เรื่องของการตรวจสอบสินค้าผ่านแดนดังกล่าวตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะมันจะมีระบบของศุลกากรในที่ตรวจสอบได้ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เพิ่มเติมที่ต้องทำต่อไปครับครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับครับสองประเด็นครับเรื่องสินค้าผ่านแดน
ครับ
เรายังไม่ถึงขั้น ห้ามขาดหรือว่าตัดเลยใช่ไหมครับแต่จะมีการตรวจสอบ
ครับก็ต้อง ครับผมต้องดูเป็นรายสินค้าไปครับเมื่อวานก็หารือกับศุลกากรถ้ามีสินค้าบางอย่างอย่างเช่นพวกอุปกรณ์มือถือหรือ
อืม
บางอย่างที่มีผลต่อเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติคอลเซ็นเตอร์เนี่ยถ้าเป็นสินค้าผ่านแดนมาเนี่ยในกระบวนการของศุลกากรเท่าที่ทราบจากรายงานนะก็
ครับ ครับ
มีระบบที่สามารถตรวจสอบได้ครับตรวจสอบควบคุมได้ครับคือไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถดูได้เลยเราสามารถตรวจสอบได้ครับ
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับดังนั้นก็ไปกันที่ประเด็นที่2ระบุสินค้าที่เราจะห้ามไม่ให้ขนข้ามไปทางฝั่งนู้นชัดๆได้ไหมครับว่าในเบื้องต้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างณวันนี้นะครับเช่นโซลาร์เซลล์เครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่
ครับ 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 ครับ
อืม
หรือเช่น
ครับ
มือถือระบบดาวเทียม3ตัว3รายการนี้ชัดเจนว่าห้ามเด็ดขาดเลยหรือเปล่า
อ๋ออย่างนี้ผมก็เรียนว่าตอนนี้เป็นขั้นตอนการรวบรวมประเมินข้อมูลครับว่า
อ๋อห้าห้าอ๋อ
อืม
มันมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดถ้าเราพบว่ามันกระทบมากเนี่ยเราก็จะนำเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงเหมือนกรณีน้ำมันเหมือนกรณีโทรคมนาคมนะครับเพื่อ
ห้าห้า ห้า ครับ ครับ
มีสั่งการเชิงนโยบายออกมาแล้วหลังจากนั้นได้มีมติออกมาแล้วเนี่ยก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับรับไปดำเนินการตามกฎหมายของแต่ละหน่วยงานนะเหมือนกรณีเรื่องน้ำมันก็จะมีกระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์ท่านมา
ครับ ครับ ครับ
ร่วมออกประกาศต่างๆในการควบคุมนะฮะก็จะขอเป็นขั้นตอนประเมินอยู่ครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อประเมิน
โอเคโอเค
ประเมินอยู่ครับ
อยู่
ครับไม่ทราบว่าทางฝ่ายความมั่นคงมีการข่าวไหมครับว่าแกนนำของสแกมเมอร์บางกลุ่ม เริ่มเคลื่อนย้ายไปปักหลักแถวแถวจังหวัดอุดรมีชัยของเขมรฝั่งตรงข้ามกับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับมีการข่าวทำนองนั้นไหมครับ
ก็มีอยู่ครับมีข่าวสารออกมาเหมือนกันว่าเริ่มมีการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็เหมือนแม้กระทั่งตัวแกนนำที่
อืม
คอลเซ็นเตอร์อยู่ในเมียนมาเนี่ยเราก็พยายามตรวจสอบเหมือนกันว่า พวกคนงานต่างๆที่ไปเป็นเจ้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยคนปฏิบัติเนี่ยออกมาเยอะก็จริงแต่ตัวแกนนำอยู่หรือไม่อันนี้ก็ต้องมีการสืบสวนติดตามโดยทางเมียนมาเองหรือทาง
ตัวหลัก
BGF เองก็ต้องติดตามตรงนั้นด้วยฮะเพื่อจะได้ให้มันเรียกว่าหมดไปนะเหมือน
ครับ
ถอนรากเหง้าออกมาทั้งหมดนะครับครับ
ครับครับพิกัดใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์ก็คืออุดรมีชัยจริงๆใช่ไหมครับคุณจักรชัยฮะ
ฮะ มันมีข่าวสารครับแต่อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมครับก็คงดูกันอีกทีนะครับติดตามเพิ่มเติมว่ามันมีหลักฐานชัดเจนขนาดไหนอย่างไรนะครับครับ
อ๋อ ครับ ครับเขาคงจะไม่ไปปอยเป็ดเพราะว่ามันค่อนข้างเต็มแล้วล่ะที่ปอยเป็ดถูกไหมฮะอืม
ครับก็ผมเรียนทางนี้ทางปอยเปตเองเนี่ยในเรื่องของไทยเราเนี่ยเราก็มีการดูเรื่องเสาสัญญาณเช่นเดียวกัน
ฮะ
ตอนที่ท่านรองนายกภูมิธรรมท่านลงพื้นที่ผมก็ลงด้วยนะครับก็ทางกสทช.ก็ไปปรับเรื่องเสาเรื่องสัญญาณที่ให้มีอยู่ในขอบเขตของเรานะครับไม่ไปเอื้อหนุนต่อฝั่งนู้นด้วยครับอันนี้ก็เริ่มทำไปบ้างแล้วครับบางส่วนครับ
ฮะ ครับครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับ ครับครับ โอเคสุดท้ายเลยครับคุณชัยชัยครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามีเมืองสแกมเมอร์มีเมืองบาปเหลืออยู่อีกเมืองหนึ่ง ชื่อไท่ฉาง
อืม
ไท่ฉางเขาบอกว่าปกครองโดย โกซาย มีข้อมูลเรื่องไท่ฉางหรือว่า ไท่สางไท่ฉางเนี่ยฮะมีข้อมูลไหมฮะมีข้อมูลไหมฮะ
ว่า ครับเดี๋ยวผมขออันนี้ขออนุญาตไปดูตรวจสอบนิดนึงครับยังไม่ขออนุญาตยังไม่มีรายละเอียดวันนี้นะครับขออนุญาตไป
โอเค
อ่ะขอไปตรวจสอบ
ตรวจสอบเพิ่มได้ยิน
โอเค
ก่อนนะ
ข่าวสารตรวจสอบอยู่ครับ
เอาได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่ะ
ครับผม
กราบขอบพระคุณมากครับคุณชัชชัยครับ
กลับขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณฉัตรชัยบางช่วนนะคะขอบคุณค่ะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.
ยินดีครับสวัสดีครับ